ฟังด่วนบุรีรัมย์แถลงแล้วเรื่องไม่ปล่อยนักเตะให้ทีมชาติไทย ขณะที่อิชิอิออกโรงแฉเหมือนกัน ด้านช้างศึกอุ่นญี่ปุ่นคุยกันดีๆ ซ้อมวันเดียวไม่พอนะ เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทย แต่ช่วงแรกแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาท ซื้อเลยนะครับของดีมีประโยชน์นะ คลิปนี้เก็บตกควันหลงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ อย่างที่ทราบว่าจบฟีฟ่าเดย์ในการอุ่นเครื่องที่ยุโรปเป็นที่เรียบร้อย ผลงานของเราคือแพ้จอร์เจีย 8-0 แล้วก็เสมอเอสโตเนีย 1-1 ตอนนี้นักเตะไทยก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยเรียบร้อยนะ ทั้งทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานที่ไป แต่อย่างที่บอกนะครับ ช้างศึกของเราไปยุโรปครั้งนี้ไม่ full team ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอล แล้วก็สโมสรที่ไม่ปล่อยตัวนักเตะมารับใช้ทีมชาติไทย หนึ่งในสโมสรที่โดนพูดถึงเยอะมากๆในช่วงที่ผ่านมาก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ในฟีฟ่าเดย์ครั้งล่าสุดเนี่ยไม่มีนักเตะจากบุรีรัมย์มานะ บุรีรัมย์ก็โดนวิจารณ์ค่อนข้างพอสมควรนะล่าสุดนะครับเป็นทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยการที่ไม่ปล่อยนักเตะมารับใช้ทีมชาติไทย เรื่องนี้เป็นลุงเนนะครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้ออกมาเปิดเผยเอง เนื้อหาใจความมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยนะครับ ลุงเนเนี่ยเปิดใจผ่านเพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะเขาพูดขึ้นมาว่าถึงเวลาสู้สุดหัวใจ ไม่มีใครไม่รักชาติ เรารักชาติไม่น้อยกว่าใคร ในนามของบุรีรัมย์ขอชี้แจงเพียงเท่านี้ รับฟังและอดทนต่อทุกเสียงวิจารณ์ รับฟังด้วยการสำรวมและไม่โต้ตอบ แม้เสียงวิจารณ์จะทำให้เราเสียกำลังใจอยู่ไม่น้อย แต่เราถอยไม่ได้ มีแต่ต้องเดินหน้าไปด้วยหัวใจที่ต้องอดทนอดกลั้นด้วยความมุ่งมั่น ที่จะทำงานของเราต่อไป คือการสร้างสโมสรฟุตบอลที่ดีที่สุดของประเทศไทย เพื่อก้าวต่อไปในเวทีชิงแชมป์เอเชีย และการมีส่วนร่วมสร้างทีมชาติไทย เพื่ออนาคตของวงการฟุตบอลไทยในเวทีนานาชาติ วันนี้ขึ้นเหนือเยือนไปเชียงรายอีกครั้งหนึ่ง ไม่เคยง่ายและไม่เคยสบายใจเมื่อต้องมาเยือนเชียงราย เกมกับเชียงรายทุกเกมคือหนึ่งในบันทึกน่าสำคัญของบุรีรัมย์ทุกฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือน เชียงรายเป็นหนึ่งในทีมที่สร้างความหนักใจให้กับบุรีรัมย์ได้ตลอดมา เป็นทีมที่เราจะประมาทไม่ได้ ไม่ว่าเราจะเตรียมความพร้อมมาดีแค่ไหน อย่างไรตามหากเราไม่มีสมาธิตลอด 90 นาทีเต็ม เราอาจจะต้องพบความเจ็บปวดได้ เหมือนที่เราเคยโดนมาแล้ว ดังนั้นทุกวินาทีในสนามต้องมุ่งมั่นต้องมีสมาธิต้องมีวินัยและต้องทำงานตามแผนที่เตรียมมาตามที่ซ้อมไว้ต้องมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุด เป้าหมายวันนี้คือเก็บ3แต้มกลับบ้านให้ได้เพื่อเป็นกำลังให้หัวใจแฟนบุรีรัมย์3แต้มวันนี้ มีความหมายกับบุรีรัมย์มากหากเราต้องการไปถึงเป้าหมายที่เราหวังไว้เมื่อถึงปลายฤดูกาลเราจะพลาดไม่ได้รวมทั้งอีก3เกมที่รอเราอยู่ในสัปดาห์หน้าเราจะต้องไม่พลาดเช่นกัน3เกม3รายการในเวลา8วัน25ตุลาคมเปิดบ้านเจอกับเมลเบิร์นซิตี้29ตุลาคมไทยลีกเจอ BG และ1พฤศจิกายนช้าง FA คัพเจอท่าเรือ ในสถานการณ์ที่หนักหน่วงช่วงเวลานี้ก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างที่3เกมเราได้เล่นในบ้านได้อยู่ท่ามกลางเสียงเชียร์แฟนบุรีรัมย์ได้กำลังใจเต็มเปี่ยมทุกเกมที่ลงสนาม ได้สู้ไปด้วยกันกับแฟนๆในบ้านของเรา ขอกำลังใจให้ทีมของเราขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมกันสู้ร่วมกันแสดงพลังของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้ก้าวข้ามทุกเกมได้ด้วยชัยชนะเพื่อที่เราจะได้ไปต่อทุกถ้วยทุกรายการมีเท่าไหร่มีแค่ไหนใส่ให้หมดใส่ให้สุด ทั้งตัวและหัวใจบุรีรัมย์สู้เนวินชิดชอบอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับสำหรับเรื่องที่บุรีรัมย์แถลงถึงการไม่ปล่อยตัวนักเตะไปรับใช้ทีมชาติไทยก็เป็นแถลงของบุรีรัมย์แถลงของลุงเนคอมเมนต์เข้ามากันได้ว่าคิดเห็นยังไงแต่คอมเมนต์ในเพจของบุรีรัมย์บอกเลยสนั่นมากลองเข้าไปอ่านกันได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวของทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เฮดโค้ชคนต่อไปของทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะเป็นมาซาทาดะอิชิอิ ที่เขามีการแถลงข่าวกันโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการด้วยอิชิมาช่วยทีมชาติเป็นประธานเทคนิคก่อนเดี๋ยวจะได้รับโอกาสเป็นเฮดโค้ชแต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็ไม่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับอิชิอิออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านทางเพจคิดไซโค้งของพี่เจวรปัตร อิชิพูดแล้วนะครับว่าจริงๆเขาได้รับการทาบทามมาเป็นประธานเทคนิคทีมชาติไทยและจะได้รับเกียรติในการให้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยหลังจบคิงครับ แต่อิชิก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เดี๋ยวรอฟังฉบับเต็มผมว่าน่าสนใจพี่เจเขาจะลงในวันนี้นะครับเรื่องของอิชิอิ โอ้โห เรียกได้ว่าหนักหน่วงเหมือนกันนะตอนนี้ก็ทำซะอิชิอินี่ปวดใจเหมือนกันนะต้องโพสต์โซเชียลตัดพ้อเลยอ่ะตอนแรกจะได้รับหน้าที่เป็นโค้ชทีมชาติสุดท้ายไม่ได้เป็นมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองไปตามในช่องของคิดไซโค้งแล้วกันเดี๋ยวเขาน่าจะลงคลิปที่เขาไปสัมภาษณ์อิชิอิมานะครับแล้วก็อย่างที่ทราบนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเตรียมอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่1มกราคมนี้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพในช่วงกลางเดือนมกราจนถึง กลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อย่างที่ทราบว่าโอ้โหเป็นแมตช์อุ่นเครื่องที่แฟนบอลชาวไทยตื่นเต้นบางคนเตรียมจองตั๋วไปญี่ปุ่นแล้วนะครับเพราะเกมนี้แข่งขันที่สนามกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในวันที่1มกราคมต้อนรับปีใหม่เลยไปเที่ยวไปดูบอลด้วยโหแฟนบอลชาวไทยน่าจะฟินอย่างมากโหมันเป็นการอุ่นเครื่องที่มีประโยชน์มากนะครับคุณผู้ชม ได้ไปอุ่นเครื่องที่ญี่ปุ่นถึงญี่ปุ่นเลยอ่ะและญี่ปุ่นตอนนี้อันดับ19ของโลกเขาเป็นทีมระดับโลกและเขาคาดหวังจะลุ้นแชมป์โลกไปแล้วนักเตะของเขาเล่นยุโรปเพียบและเป็นยุโรปที่เป็นตัวจริงเล่นในหลายสโมสรดังของโลกเลยนะครับมิโตมะทาเคฟุสะคุโบะจุนยะอิโตะวาตารุเอนโดะโทมิยาสึ เนี่ยครับเราได้ประสบการณ์แน่นๆมากๆทีมชาติไทยไปยังไงต้องชุด full team ไปเพราะมันเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเอเชียนคัพเช่นเดียวกับญี่ปุ่นเขาก็จะส่งชุดเอเชียนคัพไปเล่นแน่แต่ผมไม่รู้ว่าชุดเอเชียนคัพของญี่ปุ่นเขาจะส่งใครไปเล่นบ้างแต่คุณภาพของฟุตบอลญี่ปุ่น เขาคุณภาพคับแก้วอยู่แล้วก็มีสิทธิ์จะเรียกตัวหลักมาเล่นเอเชียนคัพเพื่อแชมป์ด้วยแต่อย่างที่บอกว่าไทยอุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีปัญหาที่เราต้องมาพูดคุยกันเพราะก่อนจะไปอุ่นกับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยมันมีโปรแกรมไทยลีกทิ้งทวนปลายปี และแมตช์สุดท้ายคือวันที่ 29 ธันวาคม ซึ่งมีทีมใหญ่ๆมีตัวหลักๆทีมชาติไทยอยู่ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น BG ชลบุรี ทูแบงคอก บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วมันแข่ง 29 ธันวาคุณผู้ชม และอุ่นเครื่องญี่ปุ่น 1 มกราคมอ่ะ โหโปรแกรมมันกระชั้นชิดมากอ่ะแล้วมันไม่ได้เล่นในบ้านไงมันเดินทางไปอ่ะเท่ากับพูดง่ายๆว่าเราจะได้ซ้อมแบบ full team เนี่ยมันอาจจะแค่วันที่ 31 คือซ้อมแบบ Official Training และแข่งวันที่ 1 เพราะว่าจบ 29 30 ก็ต้องเดินทางใช่ไหมมันคงจะซ้อมหนักไม่ได้แล้วมาเจอกับญี่ปุ่นที่บ้านเขาซ้อมวันเดียวไม่พอแน่นอนครับคุณผู้ชม มันมีสิทธิ์จะโดนยับ และญี่ปุ่นเขาจริงจังกับแมตช์นี้นะเพราะเขาต้องเตรียมความพร้อมก่อนเอเชียนคัพหลังจากนั้นอีก10วันเอเชียนคัพเริ่มขึ้นน่ะ มันอาจจะเกิดเหตุแบบ อับอายแบบนัดเจอจอร์เจียก็เป็นได้ถ้าเกิดเราซ้อมไม่พอนะถึงแม้เราจะใช้ชุดใหญ่ชุดหลักไปอ่ะแต่คุณลองคิดภาพ แค่คิดโปรแกรมเตะ มันก็ล้าแล้วอ่ะเดี๋ยวปะ อ่ะเตะเสร็จ29ตัวหลักเดินทาง30ซ้อม31แข่งต่อวันที่1โห แค่คิดก็ขนลุกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้โปรแกรมวันที่29 28เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลสโมสรแล้วก็บริษัทไทยลีกต้องคุยเลยนะต้องคุยเลื่อนได้ต้องเลื่อนอย่างน้อยต้องไปอยู่ที่ญี่ปุ่นก่อนสัก 3-4 วัน คือชาติอื่นทำได้แบบนี้ชาติที่เขาพัฒนาแล้วอ่ะแต่ทีมชาติไทยทำไม่ได้คุณก็เห็นอยู่แล้วญี่ปุ่นช่วงนั้นอากาศเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวมันก็เจอเหมือนเจอนะเจอจอร์เจียอีกอ่ะนะเจอจอร์เจียก็ซ้อมได้1วันสุดท้ายไปโดย8ลูกและญี่ปุ่นโหดกว่าจอร์เจียหลายเท่าตอนเนี้ยญี่ปุ่นเขาเอาจริงเอาจังกับทุกแมตช์ที่ลงเล่นเล่นต่อหน้าแฟนบอลในวันที่1มกราคมวันปีใหม่เนี่ย เขาก็อยากประเดิมด้วยความสวยงามเพราะฉะนั้นคุยกันดีๆครับอย่าให้เกิดปัญหาอย่าให้เกิดการซ้ำรอยแบบนั้นเกิดขึ้นอีกนะครับคุณผู้ชม เราไปให้มัน full team ไปให้มันได้ซ้อมไปให้มันเต็มระบบหน่อยได้อุ่นเครื่องมาแล้วทั้งทีนะครับใส่ใจกันเรื่องของทีมชาติไทยกันก็ฝากเรื่องนี้ด้วยหวังว่าสมาคมสโมสรและก็บริษัทไทยลีกจะคุยกันเยอะๆและหาทางออกร่วมกันอย่าปล่อยผ่านถ้าไปแบบนี้30เดินทาง31ซ้อม1เผลอๆนักเตะบางคนอาจจะเล่นไม่ได้เพราะโหสภาพร่างกายสภาพกล้ามเนื้อของเขาอ่ะมันคงจะล้าหนักมากและนี่มาเจอทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ก็ฝากด้วยนะเรื่องนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe รวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วซื้อยังไปซื้อเลยนะครับของดีมีประโยชน์นะคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ